สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ในช่วงเช้าของวันที่ 23 เลยครับ มื้อวานเบิ่งไว้ผมว่ามื้อนี้มีโอกาสเกิดฝนตกในช่วงบ่าย 5 โมงเนาะ บ่าย 2ไปเนี่ยเรื่องที่ครึ้มครับพี่น้องคิดว่านะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งแบบเรดาร์ดาวเทียมเนาะ เรดาร์ดาวเทียมก็คือเราสามารถเบิ่งสภาพอากาศ ก่อนหน้านี้ครับพี่น้องก่อนหน้านี้ครับ จักชั่วโมงหนึ่งก็ได้พี่น้องนี่จากชั่วโมงหนึ่งเราเบิ่งว่าก่อนหน้านี้ชั่วโมงหนึ่งเป็นจังไดอยู่ในโซนที่เราอยู่เนาะพี่น้องเนาะจังผมขออนุญาตปักหมุดที่ขอนแก่นแล้วกันครับขออนุญาตปักหมุดขอนแก่นเด้อพี่น้อง นี่ โดยภาพรวมแล้วมันก็ยังบ่มีเมฆแบบ อยู่ใกล้พื้นที่เนาะแต่ก็มีอยู่แถวแถวแถวนี้ครับพี่น้อง เท่าที่เห็นเนาะตอนนี้เด้ ตอนนี้นั่นแสดงว่าในช่วงชั่วโมงนี้ ชั่วโมง2ชั่วโมงนี้ยังบ่เห็นหยังมีความเคลื่อนไหวว่าสิมีโอกาส เกิดฝนใกล้ๆใกล้ๆแถวเฮาอยู่เนาะพี่น้องครับ บาดนี้ก็เบิ่งขออนุญาตเบิ่งแบบอุณหภูมิก่อนเนาะเบิ่งอุณหภูมิก่อนครับในขอนแก่นเฮา ถ้าอุณหภูมิเอ้าพี่น้องผมลืม <laughs> อีกแล้ว ลืมย่อครับลืมย่อครับพี่น้องครับลืมย่อมันต้องย่อ ย่อตัวนี้ลงมาพี่น้องครับ ส่งภาพออกมาเบิ่งไหมเด้อพี่น้อง เบิ่งในสภาพอุณหภูมิก่อนเริ่มจากนี้ก็ได้ครับพี่น้อง จากอุณหภูมิตอนนี้เด้อพี่น้องนี่ตอนนี้ก็คือ 10 โมงเห็นบ่ มีลักษณะของ ครึ้มเมฆครึ้มฝนครับมีเมฆมีครึ้มเมฆครึ้มฝนใช้คำนี้เนาะถ้าตกก็คือน่าที่อยู่กาฬสินธุ์พี่น้องเห็นบ่ สีแดงนี่คือบ่รอดพี่น้องครับ ลักษณะนี้คือตก ถ้าตรงที่ผมอยู่เนี่ยตอนนี้ผมอยู่เฉียงๆมาทางพี่เนาะอันนี้มันผมปักหมุดขอนแก่นก็จริงแต่ว่าตรงที่ผมอยู่จริงๆมันที่ออกมาทางพี่ ซึ่งกำลังครึ้มมามองว่าตอนนี้ที่ขอนแก่นอาจจะเริ่มที่ครึ้มหรืออาจจะตกแต่กาฬสินธุ์นี่สีแดงแบบนี้ จัดไปแล้วพี่น้องครับน่าจะตกเนาะ10 โมงบ่ายโมงนี่โอเคเอาง่ายๆว่ามื้อนี้มีฝนตกแน่นอนแต่ว่าหม่องใดแน่อันนั้นขึ้นอยู่กับโซนว่ามันสิ ผ่านไปทางใดแน่นะครับพี่น้องครับ เบิ่งแบบฝนฟ้าครับพี่น้องอันที่ผมบอกว่าเรดาร์ดาวเทียมมันเป็นจังซี่ครับ นี่เรดาร์ดาวเทียมถ้าเราเบิ่งย้อนหลังไปเนี่ยเราไว้สำหรับเบิ่งกรณี ทิศทางของเมฆฝนเนาะ สมมุติผมเบิ่งย้อนหลังไป6ชั่วโมง6ชั่วโมงที่แล้วครับการเคลื่อนตัวของอากาศเป็นจังไดครับ การเคลื่อนตัวของเมฆของฝนเป็นจังไดครับก็ที่อยู่ประมาณนี้เนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ที่โฟกัสให้เบิ่งซึ่งมันบ่มีใน6ชั่วโมงที่แล้ว ใน1ชั่วโมงที่แล้วก็ยังบ่มีแต่ว่ามีโอกาสที่จะก่อโตกันนะครับเหมือนมันกำลังจะมานะพี่น้องหน่อยๆนี่ทางนี้เนาะ โอเคพี่น้องเบิ่งแบบนี้ก็เบิ่งบ่เป็นนะครับต้องมาเบิ่งอีกแบบนึงก็คือฝนฟ้าแล้วก็สิมีลักษณะของกลุ่มลักษณะเมฆและฝนและฟ้าประมาณนี้พี่น้องครับที่ผมพอเบิ่งได้เนาะคร่าวๆที่ใกล้เคียงที่สุด ประเมินที่5โมงประมาณ5โมงพี่น้องเคลื่อนตัวจากกาฬสินธุ์ไปเลยกาฬสินธุ์สีแดงนี่ตกแท้แน่นอนครับพี่น้องเที่ยง บ่ายโมงโอ้แต่ว่ามันอวยมาทางพี่น้อง อวยลงล่างพี่น้องอวยลงชัยภูมิผ่านขอนแก่นก็จริงแต่มันอวยจากกาฬสินธุ์พู้นน่ะไปทางบ้านไผ่ทาง อหย่างนี้มีนบุรีติ นครราชสีมามันลงไปทางพุ่นครับทิศทางลงเนาะบ่ได้เฉียงมาทางชุมแพหรืออิหยังครับ แล้วก็ อวยอ๋อมันหมุนอยู่เลยพี่น้องหมุนขึ้นไปพุ่น โอ้เร็วตัวนี้พี่น้องแสดงว่าเร็วอยู่6โมงแลงอวยไปทางพุ่นแล้วครับพี่น้องครับทาง วิเชียรบุรีหนองไผ่เพชรบูรณ์พุ่นล่ะครับ ทุ่มหนึ่ง3ทุ่ม4ทุ่มไปแล้วพี่น้อง5ทุ่ม หายไปแล้วครับ นะครับเที่ยงคืนของมื้อนี้ ไปแล้วพี่น้องอ่ะโอเคผมเบิ่งไปฮอดเที่ยงคืนมื้ออื่นแล้วกันพี่น้องครับ แสดงว่ามีโอกาสที่จะฝนตกแค่สั้นๆเนาะในช่วงบ่ายโมงบ่ายสองที่กาฬสินธุ์ในขอนแก่นอาทิตย์รับปลายนิดหน่อยครับพี่น้องครับจนฮอดวันจันทร์เที่ยงนะครับก็เริ่มสิมีเมฆ คุ้มอีกนิดหน่อย บ่ายสองครับ วันจันทร์เด้อวันจันทร์พี่น้องมื้ออื่นวันจันทร์ก็สิมีช่วงบ่ายสองนะครับที่มีอยู่ทาง อำนาจเจริญนิดเดียวบ่มีหยังครับสกลก็บ่ปานใดเด้ขอนแก่นเฮาบ่ต้องเว้าถึงบ่มีหยังครับแถวๆชุมแพลมสักนี่ก็ พอสิมีครึมๆครับ มีลมมีฝน4โมงแลงเริ่มเต็มพื้นที่ครับพี่น้องเริ่มได้หลายพื้นที่แต่ขอนแก่นก็ยังโล่งโจ้งอยู่พี่น้องยังโล่งโจ้งบ่มีหยังเนาะ ทางใดอีกล่ะ ทางลมสักชุมแพ ทางนี้ก็สิส่ง ครึมส่งมีฝนมีหยังอาจสิมีหรือบ่มีก็แล้วแต่เลยพี่น้องเด้อลักษณะมันหน่อยๆเนาะมันบ่ได้สีแดงคันสีแดงน่ะมีแน่นอนพี่น้อง ก็ได้อวยไปทางพู้นขึ้นทางอุดรพุ่น ผ่านขอนแก่นคือเก่าพี่น้องบ่ได้เข้าในตัวขอนแก่นบ่ได้เข้าแต่ว่าอ้อมแอมก็สิมีบ้านไผ่ล่ะส่งมีพี่น้องครับ เอาผมเบิ่งฮอด5ทุ่มแล้วก็เที่ยงคืนของมื้ออื่นประมาณนี้เด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับก็สิเห็นคร่าวๆว่ามีโอกาสเกิดฝนอยู่ในช่วง บ่าย2ของมื้อนี้มื้อนี้วันอาทิตย์ที่23เนาะพี่น้องเนาะ เฮาเบิ่งในช่วงโอกาสเกิดฝนก็คือช่วงเที่ยงนี่ล่ะ เนี่ยเห็นบ่นี่เอาปัจจุบันก็ได้นะตอนนี้ประมาณ 4:15 น.นี่ที่ขอนแก่นครึ้มแท้แน่นอนพี่น้องครับครึ้มจังที่ตอนนี้ก็ครึ้มนะแดดบ่ได้แห้งครับแล้วก็บ่ายโมง พัดผ่านไปเลยพี่น้องคล้ายๆว่าตกพอเจาะแล้วก็ไปเลยครับพี่น้องครับจากกาฬสินธุ์หวดมาฮอด มีนบุรีใช้เวลา2ชั่วโมงจนไปฮอดโคราชเฉยเลยพี่น้องแสดงว่าเป็นลักษณะฝนตกผ่านหรืออาจจะแค่ครึ้มนะครับพี่น้องแต่ว่าช่วงกาฬสินธุ์ช่วงบ่ายโมงนี่น่าจะโดนน่าจะเจอเต็มๆนะพี่น้องนี่กาฬสินธุ์ช่วงบ่ายโมงนะครับสีแดงแบบนี้อาจจะตกแห้งๆเป็นบางหม่องเนาะขอนแก่นเฮาก็อาจจะนิดนึงนะ อ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันในคลิป ต่อไปแล้วกันครับนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ